แล้วก็แม่น้ำแม่กลองนะสี่แม่น้ำในส่วนนี้เนี่ยในการที่จะดำเนินการว่า จะต้องศึกษาหาแนวทางนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรที่จะป้องกันในเรื่องของน้ำทะเลยกตัวสูงตรงนี้เนี่ยเพื่อจะลดผลกระทบในเรื่องของน้ำทะเลรุกล้ำด้วยแล้วก็ในเรื่องของป้องกันน้ำท่วมจากน้ำทะเลในส่วนนี้ ก็วางแผนไว้ว่าการดำเนินการศึกษาน่าจะ2 ปี2 ปีหรือ3 ปีเนี่ยผมอันนั้นนิดหนึ่ง แล้วประมาณนั้น2
อา
ถึง 3 ปีในเรื่องของการดำเนินการตรงนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องมี ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ สิ่งก่อสร้างก็จะเสนองบประมาณในเรื่องของดำเนินการสิ่งก่อสร้างต่อไป เช่นอาจจะต้องมีประตู ระบายน้ำ ในปากแม่น้ำหรือไม่หรืออย่างไรนี้อันนี้ก็ต้องอยู่กระบวนการในเรื่องของการศึกษาที่จะหาทางเลือกที่ดีที่สุดในการที่จะต้อง ดูไปทั้งมิติในเรื่องของเชิงวิศวกรรมทั้งเชิงสังคมทั้งเชิงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องดูหมดทุกมิติ
อืมครับจะต้องหยิบโครงการสร้อยไข่มุกเนี่ยมาดูด้วยใช่ไหมครับ
อันนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ อยู่ในทางเลือกที่เราจะพิจารณาด้วยก็ได้แต่อันนี้ยังตอบตอนนี้ไม่ได้ว่าจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าอะไรยังไงมันก็ต้องอยู่กระบวนการในเรื่องของการศึกษาตรงนี้
ในการแต่การศึกษาแล้วก็จะครอบคลุมหมดทุกเรื่อง
การศึกษาจะครอบคลุมหมดครับว่าเป็นต้องเป็นทางเลือกอย่างที่ผมบอกว่าทางเลือกสุดท้ายแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดจะต้องสอดคล้องทั้งมิติ วิศวกรรม
ครับ
สังคมสิ่งแวดล้อมอันนี้เนี่ยต้องเป็นทางเลือกที่จะต้องพิจารณาร่วมในทุกมิติในส่วนนี้ครับ
อย่างเรื่องของการป้องกันเนี่ยน้ำท่วมบางคนบอกว่าถ้าเกิดศึกษาอยู่มันอาจจะไม่ทันกับช่วงที่ global warming นี่
ใน กระบวนการในเรื่องของการทำเนี่ยมันมีทำอยู่แล้ว
อืม
คือทางกทมกับทางสทนชเนี่ยเราร่วมมือกันในเรื่องของการขับเคลื่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
อา
ทำอุโมงค์ระบายน้ำเพิ่มเติมในเรื่องอุโมงค์ต่อขยายในการเชื่อมต่อในเรื่องของการระบายน้ำเพิ่มเติมหรือในเรื่องของการปรับปรุงสถานีสูบน้ำอย่างที่พระโขนงอย่างเงี้ยครับนี่ก็มีในเรื่องของการขับเคลื่อนงบประมาณในเรื่องของการทำในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วในส่วนของตัวกรุงเทพมหานครนะครับแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือ
อืม ครับ อืม อืม
ในภาพระยะไกลในลักษณะที่เป็นในเรื่องของถ้าน้ำทะเลหนุนสูง
อืม
ที่บอกว่ามันมีหลายๆข่าวที่ทำให้คนกังวลว่าโลกร้อนน้ำแข็งขั้วโลกละลายมาน้ำทะเลจะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆจนกรุงเทพมหานครจะ
อืมอืม อืม
หายไปนะลักษณะแบบนั้นอันเนี้ยมันก็ต้องยังเป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเพราะฉะนั้นกระบวนการที่สำคัญก็คือต้องศึกษาก่อนแล้วค่อยมาวางระบบว่าเราจะดำเนินการอย่างไร
อืม
อย่างสมุทรปราการก็ได้
ยังไงตรงนี้ก็ต้องทัน ครับใช่
เอฟเฟกต์ก่อนกรุงเทพ
ถูกครับก็รวมหมดรวมอยู่ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานคร
อืม
ในการที่จะศึกษานี้เนี่ยคือการศึกษาการยกตัวของน้ำทะเลหนุนสูงซึ่งเพราะฉะนั้น จังหวัดเมืองที่อยู่ริมทะเลพวกนี้ก็ต้องอยู่ในขอบเขตในการศึกษาทั้งหมด ครับ